สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเลขเด็ดพารวยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า ก็ เลขเด็ดพารวยนะคะ กับแนวทางฮานอย3นอยนะคะ ในงวดวันที่ 9 เดือน 6 ปี 64 นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมวันที่ 9 กันนะคะ ก็ มาสรุปวันที่ 8 กันก่อนนะคะ วันที่ 8 เมื่อวานนะคะ ก็ให้เด่น 0 เม็ดเดียวนะคะ ให้เด่น 0 วิ่งรูด 0 นะคะ ก็ ฮานอย3นอยก็จะมีพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ ก็มารอบพิเศษนะคะ 70 ก็ได้ 07 นะคะ ได้ 07 ตัวกลับนะคะ ถ้าใครรูดก็ กลับโดยอัตโนมัติเนาะ สำหรับสายเจาะก็ ไปกลับด้วยนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า ก็มารอบเดียวนะคะ รอบพิเศษก็โอเคแล้วเนาะ รอบพิเศษรอบเดียวก็ไม่ต้องตามแล้วจ้าสำหรับเม็ดเดียวเนาะ ก็เมื่อวานใครที่ได้ไป ก็ยินดีด้วยนะจ๊ะก็ ยินดีกับทุกท่านที่มีโชคมีลาภกันนะคะ เมื่อวานเนาะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ถูกหรือยังไม่มีโชคมีลาภกันนะคะ ก็ อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจนะจ๊ะวันนี้ก็รอลุ้นต่อนะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกๆคนทุกๆวันนะคะ ก็ตามต่อในวันที่ 9 เดือน 6 กันเลยนะคะ กับเลขเด็ดพารวยนะคะฮานอย3นอยนะคะ ฮานอย3นอยสูตรเดินดีนะคะ เดินดีมาตลอดนะคะ วันนี้ให้เด่น 7 วิ่งรูดที่ 7 นะคะ เม็ดเดียวเท่านั้นนะคะ แอดก็จะรูดให้แล้วก็เจาะตัวเน้นให้นะคะ 70 นะคะ 71 72 73 นะคะ แล้วก็ 74 75 76 นะคะ 77 78 แล้วก็ 79 แล้วก็จะเน้นตัวเน้นให้นะคะ 71 17 ก็ไม่แน่นะคะ อาจจะมาอีกก็ได้เนาะ แล้วก็ 70 ได้ตัวเก่าเลยเนาะดีไม่ดีอาจจะมาปกติหรือ VIP ก็ได้นะคะสองคู่นี้เนาะ 76นะคะ72ก็กันเบิร์นด้วยเนาะ70 77นะคะ แล้วก็ เอา78ทำไมมี2อันนี้79นะคะคู่นี้79เนาะ แล้วก็74นะคะ78นะคะสำหรับท่านไหนชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะ สำหรับท่านไหนไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านได้เลยนะคะก็สำหรับเม็ดเดียวก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ ก็สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเนาะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ